กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
อายเฮ็ดทุกวิธีทางอยากได้นางเป็นเมียแต่สุดท้ายก็เสียให้เขาไป จากสิเฮ็ดจังได้ จังสิได้นางคืนยิ่งโตอายยิ่งฝืนยิ่งปวดหัวใจ โอ้ ยิ่งปวดหัวใจ
คู่นี้นี่ใครเข้าไปนี่ถือว่าน่ากลัวเลยใครก็ได้เลยผมบอกให้
โอ้โห น่ากลัวน่ากลัว ใครก็ได้ใครก็ได้
นะฮะ A หรือ B ครับ
เอาละมาดูกัน
A หรือ B พร้อม ยกครับ โอ้โห โอ้โหเชิญ
ดีเหรอ
B ครับ
ดีได้เว้ย แต้มเดียว แต้มเดียวอีกแล้ว
แต้มเดียว
แต้มเดียว แต้มเดียวอีกแล้ว
แต้มเดียว
แต้มเดียวอีกแล้วแต้มเดียวอีกแล้วโอ้โห
โอ้โหถือว่า
โอ้โหอันนี้
สี่ต่อสาม สามต่อสี่อันนี้
อันนี้เบิ้ลตัดสินใจแบบให้ให้คนละอัน
ฮะให้เสมอไป
โอ้โห
คือตั้งแต่ไล่เสียงเงาเสียงของเบิ้ลมาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ผมได้ยินหลี่ถังมานะครับก็จะมีเทปนี้คือสองคนนี้ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเขามีรายละเอียดโทนเสียงที่คล้าย
เออ ฮะ
ส่วนลูกเอื้อน ลูกเอื้อนของพี่ปอเนี่ย เขาก็เก็บมาพอสมควรนะเท่าที่ผมฟังแต่แค่ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ครับ อืม
นะครับแต่เขาคล้ายผมตอนที่ผมร้องเพลงเพลงอ้ายมีเหตุผลยุคแรกๆที่ตอนเข้าแผ่นเสียงอะครับมันจะมีโทนฮักที่เจ้าให้มา
ช่วงแรกๆครับ
มันจะไม่ใช่แบบฮักที่เจ้าให้แบบสมัยที่ผมร้องปัจจุบันไงผมก็เลยมองเออเขาเก็บรายละเอียดเสียงผมได้ได้ดีมากส่วนของพี่พี่สองเนี่ย
เออ ครับ
ก็เป็น skill เสียงที่ต้องบอกว่าสองคนนี้ได้คนละอย่างถ้ารวมกันจะกลายเป็นเบิ้ลที่มี
ครับ
อ๋อ
คุณภาพประมาณเกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมกะเฮิรตซ์
เปอร์เซ็นต์สิ
เปอร์เซ็นต์ดีมากครับเพราะว่าคุณปอเนี่ยเป็นโทนเสียงทุ้มแต่ skill เสียงคมยังไม่สู้ของพี่สองพี่สองจะเป็นคนที่กระแทกเสียงได้ดีกว่า
เออ นี่ ฮะฮะ
กระแทกเสียงแบบ skill เล่นแบบสี ที่เข้าไปอันนี้จะเป็นแบบไอเห็นทุกวิธีทางจะได้แบบโทนทุ่มแบบเบิ้ล
อ่
ผมก็เลยมอง
เออ
า
ว่าสองคนเนี่ยถ้ารวมร่างแบบซูเปอร์ไซย่า
นะฮะ
จะเป็นเบิ้ลที่แบบเป็น skill ที่แบบรวมแบบเทพก็เลยคิดว่า
รวมร่าง เออ
ให้ใครไม่ได้
เออ
ต้องให้ทั้งสองคนก็ถือว่าสองสีแต่ก็ถือว่าดีนะดีใช่ไหมพี่อันนี้จะมีนรกกับสวรรค์คุยกับผมอยู่โอเคอยู่นะ
อ๋อ
เอาละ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 
ไอ้นี่ฟุ้งซ่านเยอะ เนี่ยมันอยู่บ้านนานน่ะ
เอาละเอาละเอาละเบิ้ลอ่า รู้แล้ว hobby มึงเลี้ยงลูกกอกนี่เอง
จริงๆ ถ้าชอบอ่ะชอบคุณสองร้อง แต่มีความรู้สึกคุณปอเหมือน แต่ชอบจังหวะคุณสองร้องเวลาร้องแล้วมันจังหวะมันโยนโยนอ่ะมันเท่อ่ะ
เออ เออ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 
แต่เรารู้สึกว่าถ้าพูดถึงเบิ้ลอ่ะเราชอบนึกถึงลูกเอื้อนเขา
เออ
แล้วคุณคุณปอเนี่ยมีเอื้อนมากกว่า ก็เลยให้เป็นคุณปอ แต่ว่าร้องดีทั้งคู่เลยค่ะ ชอบแบบตัดสินใจยากมาก
ฮะฮะ นะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะเก่งค่ะ
ปอเนี่ย เป็นทหารเกณฑ์ที่กำลังจะปลดประจำการที่ร้องเพลงได้เพราะมาก
ร้องเพลงดีร้องเพลงดีจริงๆปอ
เพราะมาก แนะนำเลยว่าปลดประจำการเมื่อไหร่เนี่ยนะมันเป็นนักร้องดีกว่า
เป็นนักร้องได้เลย character ชัดเจนด้วย
นะครับ ร้องดีคือเพลงนี้สองทำได้ดีในความรู้สึกแต่ว่าถ้าเป็นเพลงอื่นเนี่ยปออาจจะดีกว่าเพราะเพลงนี้เสียงมันต้องหวานนะแต่ว่าของปอเนี่ยเป็นเบิ้ลที่ที่ดุดุหน่อย
ครับ อ้าว เออเออเออ
นะครับ
เชิญ
ต้องขอบคุณปอขอบคุณทั้งสองที่ทั้งสองคนไม่ยอมกัน
ครับ เออ
เขาไม่ยอมกันเลยนะเขาใส่เขาพ่นไฟกันมากเลยในวันนี้
ครับ อืม
เห็นด้วยที่เบิ้ลเนี่ยเขายกเสมอถ้าตั๊กเป็นเบิ้ลตั๊กก็จะยกเสมอ
อืม
นะฮะทีนี้หนูก็ต้องมาดูว่าปอเหมือนเบิ้ลตรงไหนอ่าสองเหมือนเบิ้ลตรงไหนในส่วนที่แต่ละคนที่เหมือนเนี่ยใครมันชัดขึ้นมามากกว่ากัน
เออ เอาที่ปอก่อน
ปอเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของอารมณ์เพลงเขาดีมากเลยนะถึงแม้ว่าการร้องของปอในวันนี้มันอาจจะมียืดยาดบ้าง
ครับ
แต่ว่าอารมณ์เพลงหนูดีมากเลยนะพี่ว่าหนูอะพอปลดประจำการแล้วออกเพลงเถอะลูกนะความสามารถขนาดนี้มีซิงเกิลของตัวเองเป็นเป็นนักร้องได้แล้วปอนะคะพี่พี่เชียร์นะคะส่วนสองเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าสองนี่เขาก็ใส่ไม่ยั้งเหมือนกัน
ออกเพลงได้ออกเพลงได้นี่พี่เขาบอกเลยนะ เออ ครับ
สองเวลาพูดเนี่ยเสียงเขาเรียกว่าเสียงพระเอก ร้องก็เสียงพระเอกซึ่ง
อ๋อ เสียงหล่อ
เบิ้ลก็เป็นคนเสียงพระเอกเหมือนกันเสียงพระเอกเสียงหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบังเอิญว่ามันมีบางประโยคที่สองร้องแล้วเนี่ยปลายเสียงอะเหมือนเบิ้ลมากเลยมันคือมันชัดขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยจนต้องแงะไปดูอะไรเงี้ยเฮ้ยท่อนนี้เหมือนว่าแต่เอ้ยอันนี้เหมือนว่าอะไรเงี้ย
เสียงพระเอกเสียงหล่อ ลายเส้นได้
ลายเส้นได้เป็นเบิ้ลเลยอะไรเงี้ยอ่าก็เลยเอออย่างน้อยแบบสองมันมีอะไรที่แบบชัดขึ้นมาเป็นเบิ้ลอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วหนูจะออกเพลงอะไรนะกกนใช่ไหมจริงหนู
กอขอคอ
อ๋อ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 ค่ะ
ขอคอ ว้าย ก้างขวางคอ
ทำไมกกนจะฝากขายด้วยเหรอ
เอ๊ะขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ยอดวิวเยอะๆนะลูกนะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ตัดสินยากมากคือเป็นการยกในวินาทีสุดท้ายจริงๆ
เออ โอ
คือใจก็จะยกให้สองแล้วแบบ
้ แสดงว่าคุณให้เสมอแน่ๆเลยนี้
คือเพลงมันอะเหมือนแบบอยากจะได้เขามากพยายามทำนู่นทำนี่แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้
เออ เออเออเออ
แล้วก็ปอแบบอย่างที่พี่หลายๆคนเขาบอกว่าปอเนี่ยถ่ายทอดอารมณ์ได้ได้ได้ดีมากอารมณ์เพลงแล้วไอ้ไอ้
เออเออ
ไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบเออเขาไม่ได้แล้วอะเขาไม่สามารถจะได้แล้วอะ อ่ะเขาแบบเสีย
แต่ว่าแต่ว่าเบิ้ลก็บอกว่า สองก็ไถโน้ตได้ดีกว่าปอนะ
แต่ว่าอารมณ์เหมือนแบบเสียเขาแบบเหมือนแบบ
อ๋ออารมณ์ไถแบบมีอารมณ์
แบบว้า ว้าบอลักเดียว
โอ้โห
เหมือนหมดแรงหมดใจแล้วอะไรเงี้ย
หมดแรงโอ้โหหมดแรงเออเออ
ของสองก็อย่างที่เรารู้กันแบบเขาแบบร้องแบบ
พลิ้วไงพลิ้วไง
เขาแบบโป๊ะโป๊ะฟัวฟัวแต่อารมณ์ตรงนั้นเขาได้กว่า
เออฟังพี่เขา
คู่นี้ผมบอกส่วนตัวเลยนะครับเสมอกัน
ครับ เออ
ถ้าจะให้แฟร์ต้องเพลงช้าเพลงหนึ่งเร็วเพลงหนึ่ง
โอ้ถึงจะรู้อย่างเงี้ยเหรอ
ผมมั่นใจว่าถ้าให้ร้องเพลงช้าปอชนะสองแน่
อ๋อ
แต่ผมยกให้ปอให้สองนะผมยกให้สอง
เออเออเออใช่
คือ วิธีร้องเพลงนี้มันเป็นวิธีร้องที่เป็นมีเดียม
อืม
มันมันมันต้องการ groove
ครับ
ปอเนี่ยเอื้อนแล้วย้วยไปหน่อย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเพลงช้าวิธีเอื้อนแบบนี้จะเหมาะมาก
อืม
อ่าเขาจะเอื้อนเยอะแต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เบิ้ลบอกว่าเอื้อนไม่ค่อยแข็งแรงหมายความว่าเขาเอื้อนแล้วเขาสะบัดไม่ไม่ไม่อยู่ใน groove เบิ้ลเป็นคนที่เอื้อนเยอะนะครับแต่เอื้อนแล้วเนี่ยอยู่ใน groove ตลอดเวลาคือเคารพจังหวะ
อืม
แต่ว่า หลายๆอย่างในตัวปอดีมากเลยครับเห็นด้วยเลยคือมีอารมณ์เพลงน้ำเสียงเวลากระแทกเนี่ยก็แบบเออมันเพราะ แล้วก็ออกหวานหวานกว่าเบิ้ล
ถ้าเพลง slow กว่านี้ beat ช้ากว่านี้เนี่ยโอ้ยไอ้นี่กินเลย
ครับใช่ใช่ครับ จะจะเพราะมากเขาเขาเอื้อนได้เพราะมากแล้วเหมาะกับเพลงทางหวานสองเป็นคนทางเพลงเพลงของเขาก็เป็นเพลงเร็ว เขาร้องได้เข้าบีทแล้วก็สนุก แต่ว่าเอื้อนเขาก็ดีเพียงแต่ว่าไม่ถึงกับหวานเพราะงั้นเพลงนี้มันเป็นเพลงมีเดียมเลยเข้าทางสองมากกว่า
ว่าเออ
เก็บภาพรวมได้ดีได้ดีกว่าสำหรับเพลงนี้ครับ
นะ นะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับน้องปอทุกคนบอกว่าคุณร้องได้ดีนะ
โอ้โห ดีเลยดีเลย
อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งถอดใจเออเป็นนักร้องต่อไป
ดีเลย ดีเลย
นะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้คุณไปพักก่อน
ได้
นะครับ
ขอบคุณมากน้องปอขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาพี่มนัสนะโอเค แล้วตรงนี้ใครมาฟลุกเชิญครับฟลุกมา
มาฟลุกมา
สุดยอดสุดยอด
เราได้คู่ชิงแล้วนะครับดูทรงแล้วน้องสองเป็นต่อหน่อยหนึ่ง
เป็นต่อเป็นต่อนิด
แล้วแต่เพลงอีกแบบที่พี่กิ๊กบอกว่าจังหวะของใครมันแล้วแต่คน
ใช่ อันนี้เพลงเร็วเลยให้น้องไปสาพี่เบิ้ล
อ่า
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควร ไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอ้ายให้เหงาซึมเศร้าคนเดียวเรื่อยไป บ่ต้องสนใจ ปล่อยอ้ายตายลำพัง
เนี่ย
อ่า
เห็นไหม
ตามบีทเป๊ะเลยครับ
นี่นี่นี่
ครับ ร้องไม่ดึง
อ่าร้องไม่ดึงร้องไม่ดึง
น้องไม่ดึงไม่
ตาม groove ดีมากเลย
ครับอ้าวเพลงนี้นะฮะใครชนะเป็นแชมป์
ครับ
แชมป์คนใหม่ของเบิ้ลปทุมราชจะเป็นใครให้น้องไปสาฉันครับ
เออ
รักที่เคยสวยงามเปลี่ยนไปเพราะใจของนาง เริ่มสิจืดจางบ่มีความหมาย รักที่เคยสดใสเริ่มสิใกล้ความจริงจากเคยเป็นผู้หญิงน้องเป็นนางมารร้าย
สิ่งที่ไอ้ใฝ่ฝันนับวันมันยิ่งพังเริ่มหมดความหวังต้องมานั่งเสียใจ
เฮ็ดให้อายหูว่าความหักบ่แน่นอนน้ำตาเปียกหมอนนอนฝันร้าย
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วยังหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยให้เหงาซึมเศร้าคนเดียวเรื่อยไป บ่ต้องสนใจ ปล่อยให้ตายลำพัง
โอ้ละนอสิบ่โทษนางไปเถิดเอวบางให้น้องไปซา
โอ้ละนอสิบ่โทษนางไปเถิดเอวบางให้น้องไปสา
ต่อจากนี้สองเฮาลาไกล คำพูดสุดท้ายก่อนสิไปบ่หวนมา อายเว้าจากใจ ให้น้องไปซา อายลาก่อน
เจ็บแค้นสมใดสิบ่ไปรบกวนนางที่เดินตามทางที่เจ้าเลือกไว้
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอายให้เหงาซึมเศร้าคนเดียวเรื่อยไป บ่ต้องสนใจ ปล่อยอายให้ตายลำพัง
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอายเหงาซึมเศร้าคนเดียวเรื่อยไป บ่ต้องสนใจ ปล่อยอายตายลำพัง
เอาละเว้ยยากอยู่ยากอยู่
ยากอยู่นะ
ยากอยู่ยากอยู่
ยากอยู่ยากอยู่อ่ะแล้วตอนนี้นะฮะเหลือสองตู้ไม่เป็นไรยากยังไงให้กรรมการตัดสินแล้วกัน
<laughs>
ตู้หมายเลขหนึ่งและตู้หมายเลขสี่นะฮะ
ครับมา
บทลงโทษยังเป็นลูกบอลอยู่ฟลุกไปตู้หนึ่งครับส่วนสองไปตู้สี่เชิญ
ฟลุกคือ A นะครับ
อยู่ตู้ เอ เอส หมายเลขหนึ่งครับ
และสองคือ B
เอ เอส หมายเลขสี่สองตู้นี้นะฮะเอาล่ะตอนนี้ใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นแชมป์ A หรือ
ชนะเป็นแชมป์เลย ได้เป็นแชมป์อืม
B ครับ พร้อม พร้อมยกครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอ้ายเหงาซึมเศร้าคนเดียวเรื่อยไป บ่ต้องสนใจ ปล่อยอ้ายตายลำพัง
เอาล่ะตอนนี้ใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นแชมป์ A หรือ
ชนะเป็นแชมป์เลย ได้เป็นแชมป์อืม
B ครับ อ่านะฮะ A หรือ B นะครับ A หรือ B พร้อมยกครับ โอ้ B แล้ว B A โอ้ B แล้ว B A A B ฮะ B B โอ้ โอ้ เอได้สามเสียง
โอ้นี่ ทุกรอบเฉือนกันแต้มเดียวหมดเลยทุกรอบนะฮะเฉือนกันแต้มเดียว
สี่ต่อสามใช่ใช่ เดี๋ยว เออเฉือนกันแต้มเดียวคุณเบิ้ลครับ
คุณเบิ้ล
ให้ทางด้านคุณฟลุก
ให้ฟุกเลยนะสองแต้ม
อ่า
ผมว่า
เลย
ผมทำถูกต้องมากเพราะว่าตอนที่ผมฟังพี่สองร้องเพลงของตัวเองใช่ไหมครับก่อนหน้าที่จะมาเข้าชิงถ้าใครไม่เห็นย้อนกลับไปดูได้นะครับมันจะมี
นี่
อ่าโอเคโอ้โห
โอ้โหจ้ะ
มันจะมีท่อนหนึ่งที่พี่พี่สองร้องเฮ้ยมันมีความคล้ายผมอ่ะผมเชื่อว่าถ้าแกได้ร้องเพลงเร็วน่าจะคล้ายแต่แต่พอพี่สองมาร้องเพลงเร็วของผมกลับกลายเป็นร้องสไตล์ตัวเอง
เออ ใช่ เออ
กลับไปว่ากลับไปเป็นสอง
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทิ้งเบิ้ลมายี่สิบ
ครับ
อ้าวเออ
เพราะฉะนั้นแล้วผมผมว่ามันเป็นทางที่ดีของพี่สองนั่นคือแนวทางที่ดีที่จะปล่อยเพลงใหม่แล้วว่าวันนี้พี่สองร้องเพลงเร็วเป็นสไตล์ของตัวเองและเป็นเสียงตัวเองเกือบ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังเก็บปลายเสียงแบบทิ้งที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนมายังเก็บไว้อยู่แต่กลายเป็นทิ้งทิ้งอ่ะเสียงแบบกลางๆของเบิ้ลนะครับ
นี่เลย เออ เออ
ไว้กับเพลงก่อนหน้านี้ไปแล้ว
ไปแล้วเออ
นะฮะแต่ฟุกจากที่ผมฟังฟุกร้องเพลงช้า
ครับ
ร้องเพลงช้าเนิบๆมีมีลูกลูกคอนิดหน่อยจะมาร้องเพลงเร็วน้องจะร้องยังไงแต่ร้องคล้ายผมเพราะเพลงเพลงนี้สังเกตดีๆนะครับ
อืม ครับ
ผมจะลงน้ำหนักเสียงเอ่อเสียงร็อกเนี่ยไว้น้อยมากเพราะดนตรีมันร็อกไปในทางผสมผสานกับดนตรีโปงลางแทนแคนพินผมจะใช้เป็นลูกเอื้อนแต่ร้องในเพลงร็อกนะฮะ
ครับ อืม อืม
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรยังมีความนุ่มนวลอยู่แล้วก็มีปลายเสียงลูกเอื้อนเหมือนเดิมแต่ดนตรีเป็นดนตรีร็อก
อืม เออ รับ
ซึ่งฟลุกทำได้ดีกว่า
นี่
ครับอันนี้ไม่ใช่ว่าไม่อยากเลือกว่าเอ้ยทำไมไม่เอาเราอุตส่าห์เป็นไอดอลไม่ใช่นะครับผมเลือกเพราะเป็นแนวทางที่ดีของคุณจริงๆเพราะคุณร้องเพลงนี้ออกมาเป็นตัวเองเป็นตัวเองแล้วแล้วพร้อมที่จะมีซิงเกิลใหม่และพร้อมที่จะเฉิดฉายในแบบสองจริงๆครับผม
ครับ ร้องเป็นตัวเองแล้วอันนี้ เออ อ่าอันนี้ถือว่าดีแล้วอันนี้ถือว่าดีแล้วแต่ถ้าให้ว่าวันนี้ให้เขาตัดสินว่าเหมือนเขาไหมเนี่ยเขาให้ทางฟุกมากกว่า
ใช่ครับ ครับ อืม
ครับ
นะฮะ
จริงๆดีทั้งคู่เลยค่ะฟุกกับเพลงเนี้ยก็ดีมากนะคะแต่หอมอ่ะเลือกสองเพราะต้นทุนเนื้อเสียง
ครับ ครับ เออ
แต่ฟุกเนี่ยความแกะของเบิ้ลมาเนี่ยก็ได้เยอะก็เลือกยากเหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวเองเลยตัดสินใจเอาเนื้อเสียงไปก่อนละกันก็เลยให้คุณสองค่ะ
นะ นะ โอเคโอเค
ฟลุก ร้องดีกว่าเพลงที่แล้วซึ่งเป็นเพลงช้าใช่ไหมแต่ว่ามันเหมือนออยแสงสินมาร้องเพลงเร็ว
ครับ คือเนื้อเสียงคือกรรมการสองคนแล้วนะพูดแล้วนะคือเนื้อเสียงเนื้อเสียงยังไม่ได้เบิ้ลว่างั้นเถอะ
ครับเหมือนภาวะแทรกซ้อนขีดอันตรายที่มันเร็วขึ้นมาแต่ว่าเป็นเพลงของเบิ้ลนะครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ผมมอง
เนื้อเสียงไม่ได้ว่างั้น
ครับแต่ว่าของสองเนี่ย ก็เนื้อเสียงเหมือนกัน
เนื้อเสียงให้เพราะเนื้อเสียง
เนื้อเสียง เนื้อเสียงแล้วก็ร้องเพลงเร็วก็ยังอยู่ในจังหวะนะครับ
อืมให้เพราะเนื้อเสียง
ใกล้เคียง ถูกต้องครับ
สรุปคือให้เพราะเนื้อเสียงนะฮะอ่าโอเค
คือเราต้องบอกว่าเราประกวดเงาเสียง
ว่า ครับ
นั่นคือความที่ว่าคนที่มาจะต้องมีความเหมือนเสียงเหมือนต้นฉบับฟุกกับเบิ้ลเนี่ยเสียงนี่คนละขั้วเลยนะ
อืม อ่า
ใช่ไหมเพราะฟุกนี่เป็นหวานเลยหวานแหลมเล็กอะไรเงี้ย
สรุปวันนี้สามคนแล้วนะกรรมการให้เพราะเนื้อหนึ่งเนื้อเสียงถูกไหมอ่าโอเค
ใช่ใช่แต่อย่างที่บอกอะเบิ้ลไม่ได้คนเสียงหวานแต่เบิ้ลจะได้หวานเวลาตอนเอื้อนอ่าลูกคงลูกคอเขาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเอาเป็นเนื้อเสียงเลยเหมือนเราประกวดเงาเสียงนะเราก็ต้อง
ครับ
ค่ำคืนนี
เอาสอง้
ขอ ใส่นอนสักคืนได้
เขาชอบเพลงนี้มากค่ะ
ได้ได้ไหมครับเพลงนี้หวานไหม
เพลงเพลง
เป็นเพลงที่เขาชอบมากที่สุดค่ะ
เพลงของใคร
สาริกาไร้ลางของพี่แอลยอดรักค่ะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเล่นต่อ
อ๋อ
แค่ชมไม่เฉย
ป๋า
อะไร
วันนี้ยากมากครับสุดท้ายเนี่ยเลือกสองเหตุผลเพราะว่า ในเพลงแนวเนี้ยมันมีความรู้สึกว่ามันคือเบิ้ลอีกรูปแบบหนึ่งแล้ว
เออ
แล้วน้ำเสียงเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้แบบคล้ายเบิ้ลทั้งทีเดียวนะ
เออ
ก็อย่างที่บอกคนเล็กคนหน่อยกับสุดท้ายแล้วด้วยรูปลักษณ์ด้วยลักษณะการร้องทำให้เราเชื่อว่าเพลงเนี้ยมีความเป็นเบิ้ลมากกว่าครับ
โอเคโอเค
ไอ้ก็ให้สอง
พอ
คู่นี้ยากจริงคือยากเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าดีมากทั้งคู่
เออ อืม
แต่ไม่ถึงกับดีมาก
อืม
เอาเรื่องเนื้อเสียงก่อนคำว่าเสียงหนาเหมือนกันเนี่ยไม่ได้แปลว่าเสียงเหมือนกัน
เออพี่แต่เขาเสียงหนา
ใช่
อืม
เสียงหนาแต่เสียงอาจจะไม่เหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นสองมีความหนาในเนื้อเสียงแต่เนื้อเสียงของสองไม่ได้เหมือนเบิ้ล
โอ้เสียงเขาไม่เหมือน
ฟลุกเองก็ไม่ได้เหมือนไปทางออยจริงๆคือบางกว่า
เออเออบางกว่า
สำหรับผมเนี่ยผมก็เลยบอกว่าผมคิดเหมือนเบิ้ลตรงที่ว่าผมคิดว่าสองนี่เป็นต่อแน่ๆแต่พอร้องจริงๆแล้วเนี่ยที่เบิ้ลมีแล้วเขาไม่มีคือการเอื้อนที่ เอื้อนที่สวยและเร็วหวานแต่สามารถจะอยู่ในจังหวะ
เมื่อกี้คุณ ซึ่งอันนี้ตรงนี้ที่จุดที่ทำยากจุดที่ทำยาก
กระชับ ใช่ครับใช่ครับการเอื้อนให้หวานและให้กระชับอยู่ในกรุ๊ปเนี่ยยากมากๆนักร้องลูกทุ่งส่วนใหญ่ถึงถึงเอื้อนข้ามไปเพราะว่าจะเอื้อนให้เยอะ
จุดนี้ทำยากอย่าทำเชื่อพี่อย่าทำต้องทำทำ
<laughs> ต้องทำ
ทำท
ต้องทำให้ได้อย่างเขาเพราะเบิ้ลมีทั้งหวานแล้วมีทั้งบุก
เออและกรุ๊ป
ก็เลยไปมองที่ฟลุกว่าฟลุกเนี่ยมีการกระแทกอารมณ์ในในในแต่ละประโยคเนี่ย มี dynamic ก็เลยคิดว่าฟลุกสื่อสารความเป็นเบิ้ล
ขายได้มากกว่า
ไม่ได้เสียงเหมือน
เข้าใจเข้าใจแต่สื่อสารได้เหมือนกว่า
แต่สื่อสารความเป็นเบิ้ลอ่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยได้ค่อนข้างใกล้เคียงกว่าสองแค่นั้นเอง
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ชนะนะน้องฟุ๊กขอบคุณมากครับเดี๋ยวเชิญพักตรงนี้ก่อนเชิญเชิญ
สองเป็นผู้ชนะครับน้องฟุ๊กขอบคุณมากเก่งมากขอบคุณมากครับเชิญครับ
ทำได้ดีแล้วลูกมาสรุปกันตรงนี้เลยนะฮะวันนี้นะครับถือว่าแชมป์เงาเสียงของคุณเบิ้ลปทุมราชอาสยามถือว่าเป็นคนใหม่นะฮะได้แก่น้องสองครับ
ครับ ใช่ ครับ
สองไมตรีแชมป์เงาเสียงเบิ้ลปทุมราชอาสยาม
พร้อมกับรางวัลพิเศษเป็นเตาแก๊สลัคกี้เฟลมครับ
ครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณต้นฉบับของเราด้วยนะฮะคุณเบิ้ลปทุมราชอาสยามขอบัคุณครับ
ขอบคุณน้องเบิ้ลคร บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะจ๊ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจะลาไปพร้อมกับโชว์พิเศษนะครับศิลปินต้นฉบับแชมป์คนใหม่ของเราน้องสองนะครับจะร้องเพลงคู่กับพี่เบิ้ลเลย
ครับ
นะครับและวันนี้ลาไปก่อนสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
รักที่เคยสวยงามเปลี่ยนไปเพราะใจของนางเริ่มสิจืดจาง บ่มีความหมาย รักที่เคยสดใสเริ่มสิใกล้ความจริงจากให้เป็นผู้หญิงน้องเป็นนางมารร้าย สิ่งที่อ้ายใฝ่ฝันนับวันมันยิ่งพังให้เริ่มหมดความหวังต้องมานั่งเสียใจ
เฮ็ดให้อ้ายรู้ว่าความฮักบ่แน่นอนน้ำตาเปียกหมอนนอนฝันร้าย
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอ้ายให้เหงาซึมเศร้าคนเดียวเรื่อยไป บ่ต้องสนใจปล่อยอ้ายให้ตายลำพัง
โอ้ละนอสิบ่โทษ
นาง
ไปเถิดเอวบางให้น้องไปซา
โอละนอ สิบ่โทษนางไปเถิดเอวบางให้น้องไปสา
ต่อจากนี้สองเฮาลาไกล คำพูดสุดท้ายก่อนสิไปบ่หวนมา อายเว้าจากใจ ให้น้องไปซา อายลา ก่อน
เจ็บแค้นซ้ำใดสิบ่ไปรบกวนนางให้เดินตามทางที่เจ้าเลือกไว้
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอายให้เหงา ซึมเศร้าคนเดียวเรื่อยไป บ่ต้องสนใจ ปล่อยอายตายลำพัง
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอายให้เหงาซึมเศร้าคนเดียวเรื่อยไป บ่ต้องสนใจปล่อยอายตายลำพัง
เย้ สวยงาม เก่งมาก
สัปดาห์หน้าสงครามเงาเสียงที่เพลงดังสนั่นโซเชียลทีมเมียพรจันทพร
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกัน
ปะทะทีมชูเนยพัสวรรณ
อยากสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก
เพลงเขากำลังดังนะเพลงเนี้ยรักควรมีสองคน
แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
เออเออเออมึงเอาไปเลย
เราต้องไม่ยอม
ทำไมให้ง่าย
ๆเอาสภาพ
เอาละเราหาเมียหลวงกันก่อน
ปูนี่อีปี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 เจ็บไหลปูนี่อีปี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 เกือบตาย
โอ้ย
เวทีไฟลุกอะป๋า
ถ้าเสียงหนูไม่ได้แต่ลีลาหนูต้องได้
อะไร
อะไรอะ เดี๋ยวเจ๊แข่งก่อนเต้
ผมรู้จักพี่ชายผมดี
อาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิเบิดไปโรงเรียนเด้อค่ะ
เป็นเพลงที่โหดร้ายสำหรับนักร้องมากสุดรถไฟเหาะเลยฮะ
ทีมใดจะเป็นแชมป์
แต่ฉันบ่ให้หัก แต่ฉันสิหัก
ร่วมเชียร์ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ สองทุ่มสี่สิบห้านาที